สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มี เรื่องใหม่ของเครือนะครับเพื่อนๆ จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบไปพร้อมกันนะครับ คือ เมื่อ ประมาณต้นเดือนนะเพื่อนๆ ได้มี นโยบายของทางเครือมาใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็เนื่องจากเราเป็นฟาร์มของอยู่ในเครือนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเครือโดยตรง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เรื่องราวที่ทางบริษัทเขากำหนด ส่วนมากทางฟาร์มของเราจะได้รับทราบก่อน ถึงนโยบายต่างๆเนาะ แล้วตอนนี้ผมก็อยากอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบไปพร้อมกันว่า เขามี นโยบายป้องกันโรคอะเพื่อนๆ ที่เกิดจาก พวก สัตว์พาหะอะไรทั้งหลายเนี่ยเนาะ แล้วตอนนี้เขาก็เลยให้ทาง ฟาร์มของเราอ่ะ จัดทำอุปกรณ์ป้องกัน พวก แมลงหรือว่าพวกยุง สัตว์พาหะทั้งหลายเนาะ ให้กับฟาร์มเราเนาะ แล้ว มันเป็นอะไร หรือว่า วิธีการทำมันเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆสำหรับ อุปกรณ์ตัวที่ ผมเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะเนาะ ก็คือตะข่ายกันแมลงนี่แหละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจัดทำกันอยู่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นของพัดลมนะครับ เอาไปติดหน้าตะแกรงพัดลม นะครับ ส่วนของ ตะแกรงพัดลมนี่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ที่เป็นประตูนะครับเพื่อนๆ เหลือรอผ้าอยู่ครับ เดี๋ยวต้องไปจัดซื้อผ้ามาขนาด 1.20 เมตรของเรา ไม่พอนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ทำโครงเอาไว้ก่อน นะครับ แต่โครงทั้งหมดก็ทำไว้ครบแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ขึ้นผ้า นะครับ เดี๋ยวต้องไปจัดเตรียมผ้าแล้วก็ค่อย เอาไปติด ในจุดที่เรา กำหนดไว้ต่อไปนะครับเพื่อนๆ เที่ยงครับเพื่อนๆ เที่ยง10 นาที เป็นไงบ้างครับเรียบร้อยไหม เรียบร้อยมากหลังจากที่เราทำวัคซีนไปเนาะ นะครับ อันนี้พูดถึง ความเป็นอยู่ของ หมูไข่เราเนาะ อันนี้ฝั่ง เพศเมีย นะครับ ส่วน ตรงกรอบพัดลมที่ผมบอกเพื่อนๆนะ ก็ เราจะติด ด้านในนี่แหละ ด้านในส่วนที่เป็น ตรงกรอบพัดลมนะครับเพื่อนๆ ตรงที่เป็นตะแกรง นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆกันอีกที นี่แหละครับเพื่อนๆ จุดที่เราจะติดนะครับเพื่อนๆ ก็ ติดทุกบานของ กรอบ พัดลมอ่ะเพื่อนๆ เราจะทำเป็น โครง ที่ขึ้นรูปด้วยท่อpvc อ่ะเนาะ แล้วก็เอามาติดไว้ตรง หน้ากรอบพัดลมนี่แหละเพื่อนๆเพื่อกันยุง กันแมลงวัน ในช่วงที่เกิดไฟดับ นะครับเราก็จะ เอา อุปกรณ์ชิ้นนี้มาติดไว้ นะครับ ทั้งกรอบพัดลมใช่ป่ะแล้วก็ โครงประตู นะครับ และกรอบประตูด้วยเลย นะครับ ติดที่กรอบประตูด้วยเลย ตอนนี้ผม กำลังให้ ผู้รับเหมาเขาทำอยู่ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาติดเสร็จเดี๋ยวจะนำเสนออีกที นะครับส่วนวันนี้จะ นำเสนอถึงเรื่องใหม่ที่ทางเครือเขา กำหนดนโยบายให้กับฟาร์มเราทำเนาะ ส่วน หลังจาก ติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอมานำเสนอให้เพื่อนๆดูอีกครั้งเนาะ ด้านหลังของฟาร์มนะครับเพื่อนๆเราก็จะติดอยู่ ฝั่งละ3บานนะครับเพื่อนๆ ตาม ที่เราทำประตูเอาไว้นี่เลยนะครับเพื่อนๆเผื่อเวลาเราใช้เปิด ตอนที่ไฟดับใช่ป่ะเราก็จะต้องเปิดเอาไว้ เพื่อระบายอากาศ นะครับ เปิดทั้ง3บานนี้เลยใช่ป่ะเราก็เอาตะข่ายไปติดไว้แล้วก็ ก็เปิดประตู นะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปเปิดผ้ายาง ข้างเล้าหมู นะครับ ถ้าเกิดไฟดับขึ้นมาเนาะ แล้วก็เปิดประตูตอนที่ไฟดับเนาะ คือตรงนี้ก็คือจุดที่เราจะติดตั้งนะครับหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะให้เขามาติดตั้งด้วยเลยเดี๋ยวยังไงผมจะเอา ภาพของตำแหน่งการติดมาให้เพื่อนๆชมอีกทีเนาะ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ผมก็อยากจะ นำเสนอบอกเพื่อนๆว่ามีนโยบายป้องกัน สัตว์พาหะที่เป็น พวกแมลงทั้งหลายนะครับเพื่อนๆด้วยการทำเป็นตะข่ายสีฟ้า ทำเป็นกรอบติดตรงประตูเพื่อนๆ เวลาที่เรา เปิดประตูตอนที่ไฟดับอะเนาะ ในส่วนด้านข้างเราก็จะติดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆผ้าเขียวหรือว่าตะข่ายสีฟ้า เราก็จะติดตรงตำแหน่งที่เป็นผ้ายางนั่นเลยเพื่อนๆเราก็จะ แกะไม้มอบที่ยิงผ้ายางเอาไว้ แกะออกก่อน นะครับแล้วก็ติดตะข่ายด้านบน นะครับแล้วก็ห้อยลงมา ด้านล่างชายตะข่ายลงมาด้านล่าง ห้อยลงไปเหมือนแนวเดียวกับผ้ายางเลย นะครับ เพื่อ เอาไม้มอบ ที่ยิงผ้ายางอ่ะเพื่อนๆยิงติดไปพร้อมกับผ้าเขียวที่เราติดเลย เนาะ เพื่อ ให้เป็นถาวรเนาะ ไปตลอดไปเวลา เปิดผ้ายางปุ๊บเราก็แค่ หมุนผ้ายางลงมาใช่ป่ะส่วน ด้านข้างก็จะมีทั้ง ตะข่ายกันนกแล้วก็ ผ้าสีฟ้าที่ป้องกันพวกแมลงด้วยเลย ในทีเดียวกัน ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเพื่อนๆอันนี้คือจุดที่เราจะติดตั้งเนาะ ก็มีทั้งประตูด้านหน้า1บาน47 1บาน48 1บานด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็คือทาง ประตูด้านหลัง3บานนะครับส่วนห้องไฟเราไม่ต้องติด นะครับเราก็ทำ ติดไว้ตรงที่ประตูที่เราใช้เปิดเพื่อระบายอากาศให้ฟาร์มเราเวลาไฟดับเนาะรวมทั้ง หน้าพัดลมนั้นด้วยนะครับเพื่อนๆด้านในเราจะติดด้านในของ ตัวฟาร์มเลย เวลาไฟดับเราก็แค่เอา ตาข่ายที่เราขึ้นรูปเอาไว้แล้วอะ ไปติดกับก้ามปูที่เรายิงเอาไว้ นะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบวิดีโอที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ มาตรการป้องกันโรคสัตว์ที่เป็นพาหะ พวกยุงหรือว่าพวกแมลงแมงวันนะเนาะที่จะเข้ามาภายในฟาร์มเรา ด้วยการติดตะข่าย กันยุงกันแมลงนะครับเพื่อนๆทุกจุดที่ แมลงพวกนี้จะสามารถเข้ามาในฟาร์มเราได้เนาะไม่ว่าจะเป็นด้านข้างที่เป็นตะข่าย ที่เป็นตำแหน่งที่เราติดผ้ายางอ่ะเวลาเราเปิดผ้ายางใช่ป่ะมันก็จะมีช่องที่สามารถจะเข้ามาได้ เราก็จะติดเอาไว้ด้วยเนาะ รวมทั้งประตู4บานเฉพาะฝั่ง48นะครับฝั่ง47ก็อีก4บาน แล้วก็ หน้าตะแกรงของพัดลมด้วยเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะ ให้กับเพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ